ตามรอย Trump ตอนที่ 25 นะคะ ผลลัพธ์ย่อมสำคัญกว่าวิธีการนะคะ ปล่อยให้คนทุกคนทำตามวิธีการของตัวเองค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าวิธีการบางอย่างนะคะ ในการทำงานทุกคนไม่เหมือนความแต่มีเป้าหมายเดียวกัน คือความสำเร็จที่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าสนใจวิธีการทำงานของคนในทีมงานของเราของธุรกิจของเรานะคะ เราจงมองที่ผลลัพธ์ เวลามองอะไรอ่ะเขาบอกว่าให้มองแบบกระจกสะท้อนเงานะคะ โดยที่เราไม่เติมสีสันหรือทัศนคติในการตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิดนะคะ จงมองที่ข้อเท็จจริงค่ะ และปล่อยให้ทีมงานของเราทำงานตามวิธีของเขานะคะ โดยที่เราตั้งจุดเป้าหมายนะคะ ที่เหมือนกัน แล้วให้งานนั้นออกมาประสบความสำเร็จในเป้าหมายเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เรามองที่เป้าหมายนะคะ เราต้องมีความชัดเจน และอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราจ้องมองที่นิสัยของเราด้วยนะคะ ว่าเราเป็นคนชัดเจนชัดแจ้ง และสิ่งที่เราก้าวไปมันถูกต้องถูกทิศทางหรือไม่ รูปแบบการทำงานของเรามันได้ผลหรือไม่ หรือว่ามันฉุดรั้งเราให้เราไม่ก้าวหน้าไปเสียทีนะคะ ลองเข้ามา ตรึกตรองแล้วก็วินิจฉัยให้ชัดเจนว่าวิธีการทำงานของเรามันโอเคเข้ามามองตัวเราก่อนนะคะ
หรือไม่
พิจารณาตัวเราก่อนว่าวิธีการทำงานของเราฉุดรั้งหรือทำให้เราก้าวหน้านะคะ วิธีการทำงานสำคัญ แต่ว่าอย่าเอาตัวเองตัดสินว่าสิ่งที่เราคิดวิธีการที่เราทำมันถูกต้องที่สุด นิสัยนี้สามารถเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้นะคะ ในการที่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ทัศนคติทางการเมือง หรือศีลธรรมจรรยานะคะ เราไม่สามารถไปตัดสินใครได้ค่ะ นอกเสียจากฝึกให้ตัวเองเป็นกระจกที่สะท้อนเงาที่มองความชัดเจนนะคะ มองสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริง ไม่ต้องไปตัดสินหรือแต่งแต้มสีสันให้ใครนะคะ การทำงานของเราจะก้าวหน้าขึ้น มีแต่ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ